สวัสดีค่ะ วันนี้มะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดู มาดูกันให้เห็นจะๆเลยว่าพลูแอ๊ปเปิ้ลกับพลูราชินีหินอ่อนนะคะ เขามีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่า มะนาเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่สับสนกับน้องมากๆ แล้วน้องเองก็ชอบทำให้สับสนจริงๆจังๆมากๆเลยนะคะ วันนี้ตั้งใจจะหยิบน้องพลูแอ๊ปเปิ้ลมาขึ้นหลักอีกกระถางหนึ่ง แล้วก็พอหยิบมาปุ๊บก็เกิดความสงสัยว่าตกลงแล้วเธอคือพลูแอ๊ปเปิ้ลหรือพลูราชินีหินอ่อน เพราะว่าดูความเธอทำ คือกระถางเนี้ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาถูกแบบมีความแยกกันอยู่แบบเนี้ย ซึ่งคือตอนนี้มะนาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มะนาทำก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยมะนาชำพลูแอ๊ปเปิ้ลพร้อมทั้งเอาพลู ราชินีหินอ่อนเนี่ยอยู่ในกระถางเดียวกันหรือเปล่า ก็เลยวันนี้จะชวนเพื่อนๆนะมาดูเลยว่าพลูแอ๊ปเปิ้ลกระถางนี้นะคะ เขาคือพลูแอ๊ปเปิ้ลโดยที่เขามีลาย marble เห็นไหม แล้วหรือกิ่งนี้เขาคือพลูราชินีหินอ่อนกันแน่ เพราะว่ามะนาจะมารื้อกระถางกระถางนี้พร้อมกับเพื่อนๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มะนาจะเอามาให้เพื่อนๆดูด้วยก็คือว่าทางด้านซ้ายมือนี้ อันนี้ก็คือพลูราชินีหินอ่อน ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือพลูราชินีหินอ่อน แล้วก็มีที่มะนาเอาขึ้นหลักไว้ด้วยเห็นไหมคะ สวยงามมาก มีหลายกระถางอยู่นะ ด้านขวามือนี้ก็คือพลูแอ๊ปเปิ้ลที่มะนาเคยจับ ที่เคยจับขึ้นหลักไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องเติบโตแบบสวยงามมาก ต้นนี้กระถางนี้ที่อยากจะแบบว่าอวดนิดนึงนะ ก็คือว่าน้องให้ใบฮาฟด้านขวา แล้วด้านซ้ายน้องก็ให้ลาย marble กระจายแบบนี้ ด้านขวามือที่เป็นฮาฟอะได้มาทั้งหมดห้าใบแล้วนะ นี่เดี๋ยวนับให้เพื่อนๆนับไปพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ แล้วก็ใบที่ห้า เห็นไหมจ๊ะ อันเนี้ยขวามือน้องเป็นฮาฟ อ่ะซ้ายมือ เห็นไหม ซ้ายมือน้องเป็นแบบนี้ สวย มีคนขอซื้อหลายคนแล้วแต่ไม่ขายจ้า อยากเก็บน้องไว้ น้องสวย ก็อันนี้เป็นพลูแอ๊ปเปิ้ล ที่จับขึ้นหลัก ถ้าเพื่อนๆมีพลูแอ๊ปเปิ้ลนะ จับขึ้นหลักเป็นอะไรที่โตไวมากๆเลยเนี่ย ดูดี อันนี้พลูแอ๊ปเปิ้ลจับขึ้นหลัก อันนี้พลูราชินีหินอ่อนจับขึ้นหลักในเวลาเดียวกันนะ แต่ดูราชินีหินอ่อนดียังไปไม่ถึงไหนเลย พลูแอ๊ปเปิ้ลไปไกลแล้ว แล้วก็มีกระถางเล็ก ที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ไม่ยอมเอาน้องขึ้นหลัก น้องก็อยู่แบบนี้ กระถางเล็กน้อยแบบนี้ มะนาจะลองเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะคะ ของพลูราชินีหินอ่อน แล้วก็พลูแอ๊ปเปิ้ลนะ นี่เพื่อนๆเห็นสองกระถางนี้ไหมคะ ถ้าดูแบบว่าแป๊บๆ ชแวบชแวบเนี่ย เราจะ รู้สึกว่าเขาคือ ต้นเดียวกัน ซึ่งเอาจริงๆนะ มะนาก็ว่าเขาเหมือนกันมากเลย แต่บังเอิญว่าเราเลี้ยงเองปลูกเองไง กระถางนี้เราเลยจำได้ว่าน้องคือพลูแอ๊ปเปิ้ลใช่ไหม อันนี้เนี่ยเราก็ปลูกเองเราก็จำได้ว่าน้องคือพลูราชินีหินอ่อนใช่ไหม ก็เลยมีความ จับพิรุธของเขาได้ว่าต้นนี้เนี่ยคือพลูแอ๊ปเปิ้ล พลูแอ๊ปเปิ้ลนะคะ เวลาที่เขา ใบของเขาเนี่ย เขาจะมีความงุ้มอ่ะ เขาจะมีความห่อตรงช่วงตรงตรงโคนนะคะ เนี่ยเขาจะห่อแบบเนี้ย มีความห่อเข้า ห่อแบบนี้ค่ะ เพื่อนเห็นไหม เขาจะมีความห่อแบบนี้ เนี่ย สำหรับราชินีหินอ่อน เขาก็จะเป็นบา เป็นแบบนี้ เขาก็จะกางใบแบบนี้ค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ อันเนี้ยใบก็คือเหมือนพลูแอ๊ปเปิ้ลมากๆเลย แต่ดู ดูตรงช่วงตรงโคนใบเขาอะค่ะ ใบเขาก็จะกาง เขาจะไม่ห่อเหมือนกับ พลูแอ๊ปเปิ้ลนะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะแบบแผ่ๆกลางๆออก ก็เลย เข้าใจได้ว่านะคะ ตัวพลูแอ๊ปเปิ้ลเองนะคะ เวลาที่เราจะสังเกตจุดสังเกตของมะนาคงมีจุดเดียวที่จะทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ยคือพลูแอ๊ปเปิ้ลก็คือเนี่ยค่ะ ความม้วนของใบเขาอะ เนี่ยความม้วนของใบเขาแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เขาจะมีความม้วนของใบอะ ให้ดูใบนี้ นี่ เห็นไหม ดูหลังใบก็ได้ หลังใบเขาจะมีความม้วนแบบเนี้ย แบบนี้ เนาะ ส่วนพลูราชินีหินอ่อน เขาจะไม่ได้ม้วนแบบพลูแอ๊ปเปิ้ลอะ เห็นไหมคะ ด้านหลังใบของพลูราชินีหินอ่อนก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ด้านหลังใบของพลูแอ๊ปเปิ้ลเขาก็จะเป็นเกลียวๆห่อๆ เนี่ยแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะที่จะสังเกตพลูราชินีหินอ่อนกับ พลูแอ๊ปเปิ้ลนะ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือว่าเวลาเขา เขาจะมีลักษณะแบบใบกลมอะค่ะ ถ้าเราเอาขึ้นหลักเนี่ย แต่ความใบกลมเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกเสมอไปนะ เพราะว่าคือถ้าเขากลมแบบนี้มันก็จะชัดเจนใช่ไหมว่าเขาคือพลูแอ๊ปเปิ้ล แต่พอมาบางใบเขาเนี่ยเขาก็ออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆเรียวๆเหมือนพลูราชินีหินอ่อนแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะสำหรับพลูแอ๊ปเปิ้ลแต่เพื่อนๆดูนะเวลาขึ้นหลักนะคะ เวลาขึ้นหลักที่พอเวลาใบเขาแบบว่าเติบโตเนี่ย เนี่ยเห็นปะ เขาก็จะมีความ ความห่อๆแบบเนี้ย ลายห่อ ใบห่อ เนี่ยค่ะ ลักษณะของพลูแอ๊ปเปิ้ลนะ แต่อันเนี้ยมะนาสงสัยกระถางนี้ แต่เท่าที่ดูมะนาก็คิดว่าเขาน่าจะใช่พลูแอ๊ปเปิ้ลแหละ หรือเปล่า แต่ดูใบนี้ก็ไม่ห่อ แต่อันนี้ก็ไม่ห่อ เนี่ย มันเลยเกิดความงงในงงอะว่าตกลงแล้วเขาคือพลูแอ๊ปเปิ้ลหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวขอรื้อกระถางนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่ากระถางนี้คือพลูแอ๊ปเปิ้ลหรือพลูราชินีหินอ่อนนะ เขาอยู่ในกระถางเดียวกัน หรือเขาคือ พลูชนิดเดียวคือพลูแอ๊ปเปิ้ล มาลองรื้อกระถางนี้ดูนะคะ จะได้คลายข้อสงสัย ของมะนานะ แล้วก็ให้เพื่อนๆรู้ด้วยว่าจริงๆแล้วเขาคือ ต้นเดียวกันไหม ต้นเดียวกันไหม ว้าว น้องคือต้นเดียวกัน ไหม ใช่เลย ใช่เลย นี่ค่ะ น้องคือ ต้นเดียวกัน น้องคือพลูแอ๊ปเปิ้ล เพื่อนจ๋า อันนี้พลูแอ๊ปเปิ้ลนะคะ นี่ อันนี้แอปเปิลชัดเจน เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยใบเขาเสียหายมะนาตัดทิ้งไป แล้วก็เขามาแตกกิ่งใหม่ เป็นอันนี้ เขาเริ่มแตกกิ่งใหม่จากตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นใบนี้ใบแรก ใบที่สอง นี่ใบที่สาม ใบที่สี่ คือพลูแอปเปิ้ลที่เหมือนพลูราชินีหินอ่อนแบบมากถึงมากที่สุด อันเนี้ยเห็นไหม เหมือนมากถึงมากที่สุด จนณตอนนี้มะนาคิดว่านะ ถ้าไปเดินตลาดต้นไม้แล้วเจอแบบนี้นะคะ บอกตรงๆเลยว่าตัวเองก็แยกไม่ออกเหมือนกัน เพราะดูดิ ดูความใบเขาอะ เขาก็มีความแบบว่าตัวใบ เขาก็คล้ายกันมาก มากจริงๆ แต่ว่าพลูเอ่อราชินีหินอ่อนกระถางเนี้ยค่ะ ตรงส่วนเนี้ยเขาก็จะมีความคล้ายกับพลูแอปเปิลเหมือนกันนะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีความคล้ายของพลูแอปเปิลซึ่งพลูสองชนิดเนี้ยมะนาวว่าเขาก็คล้ายกันแหละ เขาก็มีความคล้ายกันแหละ เอาเป็นว่าถ้าชอบถูกใจนะ ก็อย่าไปสงสัย เลี้ยงไปเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าเขาคืออะไร เอาจริงๆแหละ พอเวลารื้อกระถางเนี้ยยิ่งทำให้บรรลุมากเลยว่า ก็เหมือนกันน่ะ ก็คล้ายกันมาก สำหรับพลูแอปเปิลกับพลูราชินีหินอ่อน ส่วนพลูราชินีหินอ่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ มะนาเนี่ยอยากจะลองนะคะ รอให้เขามีความเป็นสโนว์ควีนอะ สีขาวๆมากๆอะ แล้วก็อันเนี้ยมีความค่อนข้างจะขาวนะ ใบเนี้ย ถ้าอันเนี้ยเขามีความขาวมากๆ เดี๋ยวน่าจะแยก แยกเขาออกมาแล้วก็ชำแยกให้เขาเป็นขาว เป็นความขาว อย่างเดียวเลย ต้องลองดูว่าเขาจะไม่มีความเหลืองมาปนอะ ใบเนี้ยเหมือนจะขาวสวย ก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่า เอ่อ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลี้ยงนะพลูราชินีหินอ่อนหรือพลูแอ๊ปเปิ้ลนะคะ ถ้าใครนะคะมีความคิดเห็นหรือว่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมนะรบกวนใต้คลิปให้มะนาด้วยนะคะสำหรับ น้องทั้งสองนะ ซึ่งก็สร้างความสับสนงุนงงให้กับมะนาไม่มาก ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับต้นพลูแอ๊ปเปิ้ลกับพลูราชินีหินอ่อน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย จุดประสงค์หลักเลยคือสงสัยต้นนี้มาก เพราะว่ามันนานแล้วอะค่ะที่ลงกระถางไว้แล้วเราเองก็ลืมไงว่าจริงๆแล้วน้องคืออะไร แต่บังเอิญน้องมาอยู่ในกระถางเดียวกันแล้วน้องก็ แสดงความแตกต่างโดยชัดเจน ก็เลยมารื้อให้เพื่อนๆชมพร้อมๆกันในคลิปนี้เพื่อจะให้เห็นความแตกต่างและเราก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันด้วยว่า ต้นพลูแอ๊ปเปิ้ลนะจ๊ะแบบนี้ น้องก็สามารถเป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน น้องก็จะเหมือนราชินีหินอ่อน ได้เลยทีเดียวนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ใครมีคำใครที่มีคำแนะนำนะคะ รบกวนแนะนำมะนาใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้มะนาไปก่อนแล้วนะ ก็ยังคงสงสัยอยู่อีกนั่นแหละ สำหรับพลูชนิดนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ